จะได้ มีหรือ ที่เรา จะเชื่อถือและไว้วางใจต่อไป ดังนั้นครับพี่น้องนี่คือเหตุผล ที่เรามารวมอยู่ตรงนี้ เพราะเราไม่เชื่อแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้ชื่อว่าเป็นชายชาติทหารจะรักษาสัญญาอีกต่อไป เราไม่เชื่อแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่ปกป้องพวกพ้อง เราไม่เชื่อแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาผิดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในเรื่องนาฬิกา 25 เรือนอีกต่อไป เราไม่เชื่อแล้วครับพี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้อง นี่คือเหตุผลที่เราจะไปที่ทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ เราในวันนี้ณตอนนี้เรามีพี่น้อง ร่วมเคียงบ่าเคียงไหลที่พร้อมจะต่อสู้กันไปต่อทั้งคืนประมาณ 400-500 คน แต่เชื่อไหมครับพี่น้อง เมื่อกี้มีคนบอกผมว่ากำลังมีพี่น้องอีกจำนวนมากกำลังมาที่แห่งนี้เพื่อเดินไปกับพวกเราเดินไปที่ทำเนียบรัฐบาลเดินไปหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วตะโกนบอกพวกมันว่ากูต้องการเลือกตั้งในปีนี้ นี่จะเป็นครั้งแรกครับพี่น้อง ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ยินในสิ่งที่เขาไม่ต้องการได้ยิน ได้ยินในสิ่งที่พวกเราประชาชนชาวไทยต้องการ มันจะไม่เหมือนที่บุรีรัมย์ มันจะไม่เหมือน ในทุกๆครั้งที่เขาไป เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้อง ทุกครั้งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปจังหวัดต่างๆคิดเลยว่าหน่วยงานรัฐ จะหาคน ที่กล้าพูดความจริงกับพลเอกประยุทธ์ มันไม่มีทาง มันไม่มีทางเลยที่เราจะได้ยินความจริง วันนี้ผมอยากให้พลเอกประยุทธ์ ได้ยินความจริงจากกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่มารวมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ เราจะไปพูดความจริงกันครับพี่น้อง เราจะไปพูดความจริงด้วยหลักการ3ข้อ ขอให้พี่น้องยืนขอให้พี่น้องยืนทุกคนครับขอเลยครับขอจริงๆนะครับ แล้วขอให้นิ้วชี้ขึ้นฟ้า1นิ้วก่อนครับพี่น้อง เราจะไปพูดความจริงกับพลเอกประยุทธ์ข้อแรกคือเลือกตั้งปีนี้ ข้อที่2เราจะไปพูดกับพลเอกประยุทธ์ว่า ยุบคสช.แล้วให้เองเนี่ยเป็นรัฐบาลรักษาการ ส่วนข้อที่ 3ครับพี่น้อง ข้อที่ 3พอกันทีกับกองทัพหยุดสนับสนุนคสช.ได้แล้ว ผมว่าดูท่าจะยาวไป แต่ไม่เป็นไรครับพี่น้อง ไอ้3 นิ้วนี้มันจะเป็น3 นิ้ว ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อเห็นแล้ว เขาจะกลัวมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้องเคยมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับเขาเคยชู3 นิ้ว ต่อหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนกลุ่มนั้นมีไม่กี่คน แต่เชื่อไหมครับพี่น้องหลังจากชู3 นิ้ว คนเหล่านั้นต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพราะเขากลัวจะมีคนที่ทำแบบนี้อีก แต่บอกเลยวันที่ 22 มันจะมีคนนับพันที่ชู3 นิ้วไปด้วยกัน แล้วบอกเลยนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านคราวนี้แหละท่านจะต้องกลัวจนหัวหดแล้วนะ ท่านจะต้องเผชิญหน้ากับความโกรธเกรี้ยวของประชาชนเพราะประชาชนนั้นเขาต้องการเลือกตั้ง เขาไม่อยากรู้สึกอับอายเวลามองมาเลเซีย มาเลเซียเขามีเลือกตั้งเขามีอนาคต แต่วันนี้ประเทศไทยมันไม่มีอนาคตเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ดังนั้นครับพี่น้อง วันพรุ่งนี้ เวลา 7 โมง เราจะมาเอ็กซ์ไซส์กัน นะครับเราจะมาทำให้หายง่วง เราจะเปลี่ยนความง่วงเป็นความโกรธ เพราะเรารู้ดี มันเหนื่อยยากมันเจ็บปวด บางคนต้องมาจากตรังบางคนต้องมาจากขอนแก่นบางคนต้องมาจากเชียงใหม่ มันเหนื่อยยากกว่าจะมาถึงจุดนี้ ดังนั้นวันพรุ่งนี้ เราจะเปลี่ยนความเหนื่อยยากทั้งหมด ไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปที่ทำเนียบรัฐบาลเราจะเดินไปด้วยกัน เพื่อไปยังทำเนียบรัฐบาลให้ถึงให้จงได้ ไม่ว่าศรีวราซึ่งเป็นขี้ข้าของพลเอกประยุทธ์จะพูดอย่างไร ไม่ว่าศรีวราที่เป็นขี้ข้าของเผด็จการจะพูดอย่างไร ไม่ว่าศรีวรา ที่เป็นขี้ข้าของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรจะว่าอย่างไร เราจะไม่สนใจเราจะมุ่งมั่นและเดินไปด้วยกันไปให้ถึงทำเนียบรัฐบาลแล้วเราจะประกาศว่าเอ็งต้องจัดเลือกตั้งปีนี้เท่านั้น สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ใจเย็นๆวันนี้เนี่ยผมไม่อยากจะพูดเยอะ เพราะผมเองก็รอจัดหนักจัดเต็มเหมือนกับพี่น้องนั่นแหละในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นขอให้อดทนรอ ขอให้อดทนรอ แล้วเราจะสู้ไปด้วยกัน ก่อนจะจากกันนะ ผมเนี่ยเป็นคนไม่เก่งกับกรอน แต่ผมเนี่ยอยากพูดถึง กรบทหนึ่ง กรบทหนึ่งนี้มันเป็นกรอนที่หลายคนเคยได้ยิน เพราะหลายครั้ง เราอ่าน เราฟังเราร้องมาด้วยกัน บางคนก็จะบอกผมว่าอย่างพี่หลีหลายคนอาจจะไม่รู้จักพี่หลีแต่พี่หลีแกชอบแซวผมว่าเอาอีกแล้วมาอีกแล้วเพลงเพลงนี้แต่ผมขอบอกไว้เลยเพลงเพลงนี้คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ของพวกเรา และผมอยากจะเล่าอยากจะฟัง อยากจะบอกให้พี่น้องได้ฟังอีกครั้ง ผมอาจจะร้องได้ทั้งหมดไม่ได้ แต่ผมขอพูดแค่ประโยคหนึ่ง ผมขอพูดแค่ประโยคหนึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่เข้ากับสถานการณ์ในวันนี้มากที่สุด ประโยคนี้สั้นๆแต่ได้ใจความ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย คน ยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย พี่น้องประชาชนครับพรุ่งนี้เราจะไปทำเนียบรัฐบาลเราจะไปเจอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับพี่น้องครับเจอกันครับผม
ขอบคุณพี่โรมมากๆนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่โรมนะครับ ขอประกาศแจ้งก่อนนะครับพี่น้องท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารครับอาหารยังมีสำหรับทุกท่านนะครับสามารถเดินไปรับประทานอาหารได้ยากันยุงมีให้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ครับเราจะไปไหน ไปไหน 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 ไปหาใคร ไปหาใคร ไปเมื่อไร ปีนี้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ พร้อมไม่พร้อม พร้อม ครับแล้วพี่น้องท่านใดนะครับทำกุญแจรถยามาฮ่าตกนะครับมันจะมาติดต่อรับได้แถวเวทีนะครับกุญแจรถยามาฮ่านะครับ น่าจะฟีโน่นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่โตโต้จะมาชี้แจง ว่าคืนนี้เราจะพักที่ไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่โตโต้ด้วยครับ
ครับผม พี่น้องครับคืออย่างนี้นะ เดี๋ยวอีกสัก15 นาทีหลังจากนี้เดี๋ยวจ่านิวเขาจะมาปิดเวทีจะพาพี่น้องร้องรำทำเพลงอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่า ผมจะชี้แจงเรื่องที่พักที่นอนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้ให้พี่น้องรับทราบนะครับ พี่น้องที่จะนอนที่นี่นะครับพี่น้องที่จะนอนที่นี่ ภาคตะวันออกและภาคตะวันตกทราบว่าที่มาจากต่างจังหวัด เดี๋ยวเราจะมีที่พักให้นะครับบริเวณตึกใต้ตึกกิจกรรมนะครับมีห้องน้ำที่นั่นให้อาบน้ำเข้าน้ำที่นั่นเลยนะครับ ตึกกิจกรรมอยู่ไหนจานิววันนี้
ไปทางด้านเดินมาทางนี้นะครับเลยรถห้องน้ำไปทางด้านซ้าย นะครับและตึกคณะนิติศาสตร์ถัดไปก็จะเป็นตึกกิจกรรมนะครับที่จะมีแค่ ข้างสนามฟุตบอลอยู่ฝั่งนี้นะฮะไม่ต้องไปฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนี้ตึกคณะนิติศาสตร์แล้วก็อาคารกิจกรรมนักศึกษาข้างจะมีใต้ถุนอยู่ตรงนั้นหลบฝนได้สบายฝนสาดก็ไม่เข้า
ทดสอบทดสอบ
เผด็จการก็ไล่ไม่ไปแน่ๆนะฮะ
ครับต่อไป ภาคกลางหรือว่าทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวให้รวมกันอยู่ที่นี่ก่อนหรือเราจะมีจุดนัดหมายอีกทีนึงเดี๋ยวเราเช็คก่อนว่าภาคตะวันตกกับตะวันออกที่มาเนี่ยบริเวณนั้นรองรับไหมนะครับถ้าไม่พอหรือยังไงเราจะได้แก้ปัญหาแต่เอาเป็นว่าถ้าท่านจะเข้าพักตอนนี้หรือจะทยอยไปพักผ่อน เชิญเดินทางไปได้เลยนะครับที่ตึกกิจกรรมเฉพาะภาคตะวันตกกับตะวันออกนะครับเดี๋ยวเราจะมีพี่น้องที่ดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาจะไปเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นไว้ให้ นะครับแต่ขออย่างนะครับ ท่านใดถ้ากลับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแต่ถ้าท่านไม่กลับและนอนที่นี่ค้างที่นี่แล้วอยู่ลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้ามืด ก็ขออย่าเดินทางออกนอกมหาวิทยาลัยนะครับเนื่องจากเราไม่สามารถจะดูแลความปลอดภัยของท่านได้หลังจากที่ท่านก้าวออกไปจากมหาวิทยาลัยแล้วนะครับถ้าอยู่ในนี้ผมรับประกันว่าปลอดภัยทุกคนครับเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมืออาชีพมากกว่า100 ชีวิตดูแลพวกท่านอยู่ที่นี่ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเอาละครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้นี้ก็เป็นโมเมนต์แบบปราศัยดุเด็ดเผ็ดมันนิดหน่อยไหนๆวันนี้นะครับเราก็มาพบปะกันนะครับเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวให้เปิดคาราโอเกะนิดหน่อย กิจกรรมต่อไปนะครับรำวงสามชา Prachatai
เชิญพี่น้องลุกยืนขึ้นเลยครับ
ลุกขึ้นนะครับเตรียมรำวงด้วยกัน
ลุกยืนนะครับเดี๋ยวมาระวงด้วยกัน
เอาเพลงแรกเอาเพลง30ยังแจ๋วจัดมาจัดมา เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปนะฮะไม่ใช่เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงนะฮะอันนี้
ได้
นะฮะ คาราโอเกะ เอาเน็ตช้านะครับ
เน็ตช้า นะ
เดี๋ยวมาร้องด้วยกันนะครับ
ขอด้วยกันครับร่วมกันร้อง
ช่วยกันร้องนะฮะ รอเดี๋ยวนะครับ
พอรำวงเสร็จหิวข้าวทานข้าวต่อได้
นั่นแหละครับข้าวมีทั้งคืนกินกันให้อิ่มกันไป ถึงมุกคือหนังท้องตึงก็อย่าเรียกหนังตาหย่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าวันนี้นอนก่อนเดี๋ยวไปนอนร้องเพลงร้องรำทำเพลงแล้วไปนอนกันนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีลมเย็นสบาย
ร้องอยู่ที่นี่ไม่ได้จนสว่างร้องไม่ได้
<laughs> นะฮะถ้ามีแรงก็ร้องต่อครับแต่ต้องมีแรงเดินพรุ่งนี้ด้วยนะฮะนะครับเราเกะได้ไหมฮะ
นี่จะเป็นคือกิ้งอยู่ตรงนี้เลยนะพี่นิว
นะฮะ ร้องสดกันก่อนครับพอทราบอายุควันตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา ปริบปริบ น้องอายุ30 30เอามาเลย เอามาเลยครับมาเลยครับ
ลุกขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมัน อ้าว มันคนละเพลงกันนะเนี่ยอันนี้30,000ยังแจ๋วหรือเปล่า อ้าว
นับ1 นับ 2
ใครอายุ40แล้วยังแจ๋วส่งเสียงหน่อย อ้าวใคร50แล้วยังแจ๋วส่งเสียงหน่อย ใคร60ยังไหวยังแจ๋วส่งเสียงอีกนิด มี70ไหมครับมี70ไหมฮะ อ๋อโอเคแบบนี้นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คือจำเนื้อไม่ได้ว่าขึ้นตอนไหน
ใช่ใช่มัน
ไม่เห็น
อันนี้เวอร์ชันไทยเลย
ต้องร้องคาราโอเกะถึงจะร้องได้ เพราะว่ามันเป็นโรคอัลไซเมอร์
รอเสียง